ครับ พบกับเราครับ ช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะครับผม มาดูลูกชายครับ มาดูพลอยเพชรจ้าครับ ทำอะไรแต่เช้าเลย โอ้ บ่ยอมไปกวนแม่เลยตัวนี้ โอ้ ดีใจ ดีจัง วันนี้ไม่ยอมไปเลยครับ ไม่ยอมสนใจแม่หน่อยเลย แม่หน่อยว่าห้ามมาหน้าว่าซั่น ไม่ไปครับ ผมห่วงเล่นครับวันนี้ครับ เมื่อคืนนี้นอนดึกครับ 5 ทุ่มครับ จึงนอนครับ โอ้ย นอนดึกดึกดึกครับ แม่ๆ ครับ กลางเว็นนอนคักเด้ พูน บ่มักหม่องนอนพุ้น ไปนอนพุ้น หม่องแม่น้อยกวด เป็นหลุมพุ้นครับ ปูฝั่งนี้ไม่ยอมนอนเลยนะครับ เอ๊ะ คันยังกระดอกกระเดียเยอะฮะ ฮะ ลูก มึงตีนนี่ ขานี่ ขับก่อนเร็ว ขับก่อนเร็ว อันนี้ นี่ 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 เอาเร็ว เร็ว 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 พอกับพอโพด นี่ หางเริ่มแล้วครับ โอ้ หางคือสิหลายอยู่ครับผม หางจะดกกว่าแม่นะครับนี่ เร็วเร็วเร็ว ไปพุ่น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  มาเร็ว มาเร็ว พุ่น เห็นบ่พุ่น ที่ยังพุ่นพุ่นพุ่น อื้อ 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 เอา เห็นยังนั่น เห็นยังนั่น เอา อุ้ย โอ้ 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 หาหอมบ่ ฮะ บ่กวนเลย บ่กวนเลยพุ่น ไปแล้ว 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 บ่ต้องเลย บ่ต้องเลย บ่ต้องเลยครับ <laughs> อ้าว อยากหยอกครับ อยากหยอก เอ้ย เฮ้ย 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 ผมจะช่วยหรือผมจะทำอะไรครับ ผมจะช่วยหรือผมจะไปทำอะไร <laughs> แหม สุดยอดจริงๆ เลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย คุณ ถือว่า ชอบเอาที่เผลอครับ เดี๋ยว เฮ้ย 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 ระวังนะแม่หน่อย ระวังนะ เปิดหูใส่แล้วนี่ เปิดใส่แล้ว <laughs> โอ้ บ่มีแส้บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย จะแม่นคักแม่นแน่ครับ มันคักแม่นแน่เลย พุ้น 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 เอา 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 เออ ครับ เอา ปีน ระวังครับ ผึ่งหูใส่แล้ว เอ้ย หูกางใส่แล้ว เอา เฮ็ดหยังสิออกอีก เออ บ่ต้องเลย เห็นบ่นะ <laughs> โอ้ย พี่น้อง โอ้ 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 จะได้ พุ้น พุ้น ต้องระวังครับ บ่ระวัง โอ้ โอ้ ไม่ต้องเลยลูก ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย พุ้น พุ้น มึงครับ ขา พุ้น มึง ฟอร์มดีแท้ๆ เลยครับ ฟอร์มเล่นแล้วก็ติหาหลอย เอาเวลาเผลอครับ เอาเวลาเผลอ เอาเวลาเผลอ เฮ้ย มึง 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 ม้วน ม้วนมือ ม้วนมือ มึง มึง พุ้น พุ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ นั่นน่ะ สิเอาให้ได้ครับ สิเอาให้ได้เลยนะครับผม ตี เห็นบ่นะแม่หน่อยตี ตี ตี โอ้ย พอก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 
ฮอดเดือนเขาเก็บบ่ได้ ฮอดเดือนเขาเก็บบ่ได้แท้ เขาเก็บบ่ได้แท้ เขาเก็บบ่ได้แท้ ฮอดเดือนนี้เขาเก็บบ่ได้แท้
ถึกแซ่เขาแหละ มื้อใดก็เอากันจังซี่นะครับ บ่ซั่นบ่ได้ดอก
อย่าเลย
อย่ากวนแม่ลูก อย่ากวน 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 มานี่ นี่ มา นี่ มันก็พอมา ฮึบ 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 โอ้ บ่ยอม
บ่ได้
บ่ยอม บ่ยอมละ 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 บ่ยอมแม่ละ กำลังดื้อกำลังซนเนาะครับพี่น้อง แม่ๆ เพิ่นบอก ความดื้อความซนครับ ความฉลาดปราดเปรียวครับผม ความฉลาดปราดเปรียวของเพิ่นครับผม พัฒนาการแต่ละมื้อเพิ่น
ไปทางพุ้นเจ้า ไปทางพุ้น
มาพี่ พี่ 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 เร็ว
ไปพุ้นเลย ไปพุ้นเลย
มา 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 มาเร็ว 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 เอ้ย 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 มาเร็ว เร็ว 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 ซ้ำหยอกครับ ซ้ำหยอกครับ <laughs> ถือว่าแกล้งเขาครับ เขาคิดว่าเขาว่าแกล้งนะ เนี่ย เอ้ย มาพี่ พี่ลุกเร็ว อย่าไปกวนแม่ มาพี่ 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 จอบไปที่เผลอได้ตัว พัฒนาการแต่ละมื้อครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิใส่ชุดงามๆ ให้เนาะลูกเนาะ ฮู้ถู ฮู้คัน ฮู้ โอ้ย ประสบการณ์นะครับ ปราดเปรียว คล่องว่องไว วิ่งยังกับจรวด ตี เอ้ย <laughs> เอา เอา มือล้ม เออ เอาว่ะ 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 ไปถืกแสเขา เออ นี่ เห็นบ่ นี่ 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 <laughs> นี่ ว่าตัว เห็นบ่ เป็นจั่งใดลูก หึ แม่หน่อยตีติ หึ แม่หน่อยตีติ แม่หน่อยตี โอ้ แม่หน่อยตีคนดื้อแล้ว แม่หน่อยตีคนดื้อแล้ว แม่หน่อย คือดื้อเนาะ นั่น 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 มันคือถืกแสเขา ระวังนะ ถืกแสเขาได้ บอกแม่หน่อยติ เอามาถิ่มทางนี้ แม่นบ่ลูก หึ อย่ากวนเลย เออ นั่น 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 เอ้ย ถืกแสะ เอ้ย นี่ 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 เฮ้ย เออ นี่ ตำใหม่ ตำใหม่เลย บ่แล้วง่ายดอกครับ แบบนี้ กวนกันจั่งซี้ล่ะ เล่นเลย เล่นละเมื่อยแล้วก็นอน ยามคืนละบ่หลับบ่นอน ยามเช้ายามเว็นนี่เล่นคักเลย ยามคืนบ่หลับบ่นอนอีก ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ พ่อลือขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกๆ คะแนน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผม ก็อย่าลืมครับ ช่วยเป็นกำลังใจครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ กดติดตามครับ ช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะครับผม ทุกไลค์ทุกแชร์คือกำลังใจดีๆ สำหรับยูทูบครับ พ่อลือขอให้พ่อแม่เอฟซีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินไหลกองทองไหลมาทุกทุกท่านครับผมครับ สวัสดีครับ